สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเบียร์ Perfectcar นะ วันนี้เบียร์ก็จะมานำเสนอในส่วนของเจ้า Honda Civic FB นะคะ ตัวนี้เป็นโฉม FB รถเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ ด้านหน้าก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยงามนะสำหรับโฉมนี้ออกสไตล์สปอร์ตนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะ เดินเส้นสายโครเมียมมีโลโก้ Honda มาให้นะคะ ในส่วนของภายหน้าตัวหน้านะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างนะ ตัวนี้ด้านข้างเป็นแม็กแท้นะคะ มาจากโรงงานนะ ขอบ สิบห้า นะ ตัวนี้เป็นแม็กของ Honda เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงข้างๆมาให้ด้วยนะ รุ่นนี้ สภาพรถนี้สวยมาก ใครที่กำลังตามหาโฉม FB อยู่นะ เบียร์บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าในส่วนของตัว FB ตัวนี้สภาพสีภายนอกเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่มีริ้วรอยใดๆเลยนะ รถเป็นปี สิบสาม ก็จริง แต่ว่าเหมือนรถปี สิบเจ็ด สิบแปด เลย เบียร์บอกเลย ตัวกระจกนี่ยังเดิมๆอยู่นะคะ ตัวนี้สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะ เป็นกระจกเดิมมาจาก Honda เลยนะ บ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนเปลี่ยนกระจกมานะ ตัวนี้ไม่เคยโดนชนมาแน่นอน เรามาดูด้านท้ายเนาะ ด้านท้ายก็สภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect นะ ตามชื่อเต็นท์ของเราเลย perfect ไฟท้ายของเขารุ่นนี้นี่จะออกแบบมาค่อนข้างใหญ่นะ ทำให้มองเห็นชัดเจนนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะ สำหรับ Civic FB ตัวนี้นะคะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูภายในกันบ้างนะ ภายในตัวนี้ เรียกได้ว่าสภาพเนี่ยข้างนอกสวยแบบนี้แล้ว ภายในเนี่ยสวยกว่านี้อีกเบียร์บอกเลย อ่ะโอเค มาดูภายในกันก่อนค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะ พอขึ้นมาแล้วนี่รู้สึกว่า มันได้อารมณ์สปอร์ตจริงๆนะ ตัวนี้ เริ่มจากแผงคอนโซลนะคะ คอนโซลเขาจะเป็นลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่นเขาเลยนะ ในส่วนของตัว FB นะ ดีไซน์คอนโซลเขานี่สวยงามมากๆเลยออกอารมณ์สปอร์ตแบบ อารมณ์สปอร์ตจริงๆอ่ะ ตัวนี้มัน built-in เข้าไปข้างในนะคะ ในส่วนของตัวจอเนี่ย อ่ะ ตัวหนังสือใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ตัวนี้สำหรับตัวจอ ที เอฟ ที ของเขานะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงนี้ control ในส่วนของพวก ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ รุ่นนี้ พวงมาลัยก็ออกอารมณ์สปอร์ต เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ ตัวนี้สามารถควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ คอนโซลจะออกเป็นสีดำนะ ตัดกับสีออกโทนสีเทาๆอ่อนนะคะ ตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นสี two-tone นะ ออกอารมณ์ที่วัยรุ่นชอบอะ่ะ ขนาดเบเบยังชอบเลยขึ้นมานั่ง เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะ รุ่นนี้พร้อมด้วยโหมดสปอร์ตสำหรับไว้เร่งแซงด้วยนะ เบรกมือยังเป็นเดิมๆอยู่นะ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ขี้เหร่นะสำหรับการดีไซน์ของเขา ที่วางของนะคะ จะมีช่องต่อสาย ยู เอส บี ให้แล้วเรียบร้อยนะ ตัวนี้สำหรับใครที่อยากจะชาร์จแบตโทรศัพท์มือถืออะไรเอาวางไว้ในนี้แล้วก็ปิดไว้ได้เลยนะ ส่วนภายในเบาะนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้ามันก็ ดีอย่างหนึ่งคือมันไม่เก็บอุณหภูมิความร้อนนะ เวลาที่เราจอดตากแดดไว้นานๆเนี่ย เวลาเราขึ้นนั่งเนี่ย ตัวนี้มันจะระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะคะสำหรับตัวเบาะผ้าตัวนี้นะ เบาะก็สะอาด ใหม่นะคะ ไม่มีรอยสกปรกใดๆนะ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลดีมากๆเลยนะ ตัวนี้นะ ถ้าใครได้คันนี้ไปเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ที่บังแดดก็จะมีกระจกมาให้ด้วยสำหรับใครที่ชอบแต่งหน้าในรถ อันนี้จะเป็นออปชั่นเสริมเล็กๆน้อยๆที่แบบผู้หญิงชอบนะอันนี้นะ อืม ภายในเบาะด้านหลังก็สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ ตัวนี้ไม่ได้มีริ้วรอยใดๆ เบาะยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะสำหรับ Civic FB ตัวนี้นะ โอเค ภายในเบียร์ให้ดูก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบ แล้วเราไปดูในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวนี้ว่าห้องเครื่องตัวนี้เนี่ย จะใหม่แล้วก็สะอาดมากแค่ไหนนะ เดี๋ยวเบียร์พาไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่า มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้ห้องเครื่องเรามาดูจุดแรกกันก่อนเลย ตัวนี้ น็อตเดิมคานเดิมนะ รอยสีไม่มีถลอกนะคะ ตัวนี้ไม่มีโดนถอดโดนขยับใดๆนะ เหลี่ยมน็อตยังอยู่เหมือนเดิมเลยอะ อ่ะ ตัวเมสอาร์คยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะรุ่นนี้ รอยมาร์กสีจากโรงงานยังอยู่อยู่เลย สำหรับใครที่ตามหา Civic FB นะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สวยมากๆค่ะคันนี้ โอเค เรามาดูในส่วนของราคาเจ้า Civic FB ตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้ราคาของเราเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทแค่นั้นเองนะคะ ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่น top up เราก็ มีให้อีก สองหมื่น บาทนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่จองเท่าไหร่ลดเท่านั้น แต่สูงสุดเราให้จอง สองหมื่น ราคาผ่อนนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้สูงเลย ตกประมาณ แปดพัน แค่นั้นเองนะ ออกรถกับเราแค่ร้อยเดียวยังฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ใช้ได้ทั่วประเทศ ฟรีรับประกันหลังการขายสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะ บริการล้างขัดเคลือบสีตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการเราก็มีให้นะคะสำหรับใครที่ออกรถกับ Perfectcar ของเรานะ ฝากกันนิดนึง ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนลาเอถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด เขตบางนากรุงเทพ ถ้าใครอยากจะมาดูรถ สามารถเข้ามาดูกับเราได้ทุกวันนะ ร้านเราเปิดทุกวันตั้งแต่ แปด โมงจนถึง หก โมงเย็นนะคะ โอเค ใคร ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกันนิดนึงนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ถ้าใครกดกระดิ่งนะ เวลาที่มีรถใหม่ๆเข้ามาเนี่ย คุณจะได้เห็นเป็นคนแรกเลยสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาดู Civic FB คันนี้นะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะ หรือจะเข้ามาที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด นะคะ เต็นท์รถ Perfectcar ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันเลย วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ